สวัสดีครับโย อยู่กับ มายคราฟ PE อีกแล้วนะครับวันนี้ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น มินิเกม Hunger Game กันนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Keep me up all night, one in a million. My lucky strike got me so high and then she got me. She got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she
โอเคนะครับ มาอยู่กับกันแล้วนะครับ ตัวนี้โอเค อีกกี่นาทีเนี่ย อีก1 นาทีกว่าๆนะครับ เจ็บตัวเจ็บตัว คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว เฮ้ย คนนี่ อีก1 นาทีครับ รอ รอ รอครับ รอ รอไป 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 โอเค รอ รอ โอ้ย ข้างนอกก็เสียงดังๆ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ย อะไรเนี่ย มาตอนไหนอ่ะ โอเคครับ รอเวลา 3 2 1 ไปครับ ไป ไป โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ ได้อยู่ โอเคครับ มันแหลก มันแหลก รู้ว่ากูแหลกวะ มันแหลกรู้ว่ากูแหลก ทำไมกูตีไม่ได้ อะไรอะไรอะไร มาเอื้อ แพ้ โอ้ย โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย